Okay, let's go.
ขอโทษนะครับ
รอจนกว่า
มารยาท อ๋อ
ค่ำคืนนี้ไม่มีฉัน รักรักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า
ที่ขอให้ร้องพี่ไม่ร้องนะเนี่ย
เออร้องเพลงพี่เสกอ่ะ
ขี้เกียจร้อง
พี่เสกอ่ะพี่เสกอ่ะพี่เสก
นี่เลยเพลงนี้เลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึงตึง มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในไปก็มีแต่ความเจ็บช้ำ ว่าเรียนชัวร์เลย
โยโย่พี่โคตรมัน
เดี๋ยวกูบูทคืนมึงอย่าร้องนะกูบูทคืนมึงอย่าร้องนะกูบูทคืนมึงอย่าร้องนะ ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาหยุดต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อย ฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอน
ไปร้องเพลงที่ ที่ที่มีมี
นี้แต่เพียงเธอเอ่ยลา
ที่ที่มีไม่ใช่ร้องเพลง เป้
มึงไปส้นตีนแหละว่าอีเวนเหี้ย
เป้